นี่วันปีใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ ถนนสุขุมวิท ช่วงระหว่างจากนาเกลือไปแยกกระทิงลายครับ คุณผู้ชมดูสิครับว่าโล่งขนาดไหนครับ ไม่มีรถเลยนะครับ นี่ครับโล่งมากๆนะครับ ผมกำลังจะไปสวนนะครับนี่ส่งคุณภรรยาไปทำงานเรียบร้อยนะครับ ก็ ไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่สวนสักหน่อยวันปีใหม่นะครับ ดูสิครับ ผมถ่ายให้เห็นเลยว่าวันที่ 1 มกราคม 2564 นะครับ วันนี้คือวันปีใหม่ไทยวันปีใหม่นะครับ คุณผู้ชมดูสิครับ เรากำลังย้อนไปในอดีตแล้วนะครับรถเรือไม่มีวิ่งบนท้องถนนนะครับ เป็นไปได้เลยนี่ <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอให้ มีความสุข นึกสิ่งใดก็พบ ความสุข ปราศจากโควิด -19 มาย่างกรายนะครับ เฮงๆรวยๆตลอดปี 2564 และตลอดไป โอ้โห นี่แยกกระทิงลายแล้วครับ เส้นนี้คือเส้นสุขุมวิทนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเส้นใหม่เลข 36 ระยองสายใหม่นะครับ นี่ศูนย์อำนวยความปลอดภัยช่วงเทศกาลนะครับ โอ้โห เป็นไปได้เลยนี่ ชลบุรี 44 ศรีราชา 19 กิโลนี่ลอดใต้สะพานนะครับ ถนนโล่งอย่างว่า นี่คือถนน เขาเรียกว่าแยกกระทิงลายหรือไม่ก็ระยองสายใหม่นะครับถนนหมายเลข 36 นะครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ถนนโล่งจริงๆนะครับ โอ้โห โล่งมากๆเลย ข้างบนนี้ก็ทางรถไฟนะครับ ลอดมาละ นี่คือถนนหมายเลข 36 นะครับ ขยาย ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายหน้าตรงวัดกระทิงลาย เพื่อไป สวนบ้านพีพัทยาว่าอย่างนั้นนะครับเข้าสวนทุกเช้านะครับ เลี้ยวซ้ายหน้านี่นะครับ นี่คือวัดหนองเกดน้อยตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นี่ก็จะเป็นตลาดนะครับนี่ตลาดนะครับเงียบนะครับตอนเช้าไม่ได้ขายของนะครับตลาด นี่คือชุมชนหนองปลาไหลนะครับ ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ข้างหน้านี้จะเป็นวัดหนองเกดน้อยนะครับ เข้ามาก็ประมาณสัก1 กิโลได้ก็จะเจอวัดนะครับ นี่คือวัดหนองเกดน้อย โอ้ เลาะตามโค้งนี่ไปนะครับ ใกล้จะถึงสวนบ้านพีพัทยาแล้วนะครับ หลุดจากวัดก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนวัดหนองเกดน้อยนะครับ โล่งจริงครับถนนวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ถึงที่เลยนะครับ โอ้ย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ก็ ถึงแล้วนะครับ ซอยนี้ก็เรียกซอยหนองหัวแรด6เลี้ยวขวานะครับ อยู่ตรงโค้งพอดีเลย เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วไม่ได้ย้อนแสงแล้วนะครับเป็นซอย เข้ามานะครับ ทางสาธารณะนะครับ แต่ยังเป็นบ้านๆอยู่เลยนะครับ นี่ผู้รีฟิล์มก็อยู่ในซอยนี้นะครับอรัญญา Channel นะครับ ยังไม่ตื่นนะครับ ผมเลี้ยวโค้งออกไป เจ้าสิงโตเจ้าเสือเจ้าเสือ นี่ก็ ลุงศรีนะฮะแห่งปัญญาปันสุข ผ่านบ้านลุงศรีมา กำลังกินอะไรอยู่นั่นน่ะโอ้เคี้ยวใหญ่เลยเคี้ยวใหญ่เลย จะมีเสีย หลบมันหน่อย นี่ฮะ ยังไงก็ต้องมาสวนนะครับถึงแล้วครับสวนบ้านพีพัทยานะครับ